Du könntest
สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมวันนี้ มื้อนี้ติ๊กเฮ็ดซั่วไก่ค่ะซั่วอกไก่ฉีกแล้วก็ เฮ็ดนี่อาหารที่เหลือนะคะ เอามาอุ่นกินเนาะเสียดายเนี่ยค่ะ มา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  เห็นบ่คะ ซั่วไก่ใส่ผักตามที่มีนะคะ อือฮึ หอมหอมคุณ สดหอนๆค่ะ อากาศหนาว นี่จ้า ซั่วไก่นะคะ มาจ้า มากินด้วยกัน สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมมาสายหน่อยเนาะ อาจจะดึกที่เมืองไทยนะคะ แต่ที่เยอรมันก็จะประมาณ อ่า เดี๋ยวนะ ประมาณหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขอผากเล่าแล้วกันเนาะ มื้อนี้ ได้ซั่วไก่ค่ะ เบิ่ง ซั่วไก่ฉีกอกไก่นะคะ แซ่บแซ่บคุณละกะ อ่า ผัดเฮ็ดใส่อันนี้ หมูสับมันเหลือก็เลยมากินนะคะ สวัสดีค่ะหรือยัง <laughs> ลูกสาวมิ้นประแดก <laughs> มาค่ะเป็นไง ผู้อยากให้เห็นนี่ค่ะ ซั่วอกไก่ นี่ค่ะ ซั่วอกไก่เนาะ อาหารลาวบ้านเฮา มาค่ะ อืม แซ่บหลาย มาค่ะ กินกันเลยเบาๆมากหิวหลาย มาแต่ไปธุระ มื้อนี้ไปสัมภาษณ์งานมา ที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ กะรอให้เขาติดต่อมาเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นภาษากับบ่แข็งแรง เขาก็บอกว่าให้ไปฝึกเรียน ให้ไปฝึกเว้ามาเด้อ เขาว่าจังซี่นะคะ หวังว่าติ๊กสิได้งานค่ะ กินคนเดียว อืม แบบทั้งคน อร่อยมาก ซั่วอกไก่นะคะ เฮ็ดง่ายๆ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อคุณ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ หอมสด ผักชีหอม หอมเปรย์ค่ะ ใส่ลงไป ปลาแดกบักนาว ผู้ใดถือเลขแน่นอน ทางนี้บ่ถือ ค่ะ คำใหญ่ๆไปเลย อืม อยากจะแนะนำเลยนะคะคนที่อยาก บ่ว่าจะอยู่ประเทศใดนะคะบ่จำเป็นต้องเยอรมนี ไม่ว่าประเทศไหน ภาษาบ้านเขาสำคัญที่สุด ให้ตั้งใจเรียนค่ะ เรียนจนมันได้พุ่นละมันบ่เกินความสามารถเฮาดอก จากการที่ไปสัมภาษณ์งานมาสอง สัมผัสมากับเจ้าของภาษานี่สำคัญแฮง เขาบอกเลยว่า ภาษาอังกฤษอยู่นี่บ่ได้สำคัญต้องเป็นภาษาเยอรมันเท่านั้น บ่ว่าจะอยู่ประเทศไหน ภาษาเป็นสิ่งสำคัญของประเทศนั้นค่ะ เนาะ การเขียนโปรไฟล์สมัครงานออนไลน์ในใน เฮ็ดโปรไฟล์ที่จะไปยื่นเขาอะนะคะ ติ๊กก็จะปริ้นออกมาเนาะติ๊กก็จะเขียนพุ่นได้พุ่นเอามาตั้งแต่โรงเรียน ประถมพุ่นในโรงเรียนน่ะ อืม เขาเรียนประถมมาจักปี มัธยมจักปีต่อมหาลัยวิชาอิหยัง เฮ็ดงานสาขาหยังมาก่อนเป็นหยังจึงออกจากบริษัทแรกที่เฮ็ดถามเบิดค่ะ ว่ามาเฮ็ดอิหยัง คือได้ย้ายมาอยู่นี่อิหยังประมาณนั้นนะคะ ตอนติ๊กไปสัมภาษณ์งานเขาก็ถามสิเนาะ คุณอยากเฮ็ดงานอิหยังจังซี้ อืมภาษานี่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยคุณ เรียนเถอะค่ะบ่เสียหลาย ติ๊กถึงบอกไงว่าภาษานี่สำคัญแฮงคนสัมภาษณ์ติ๊กเขากับสิ่งสำคัญคนที่เขาสัมภาษณ์ติ๊กเขาก็เก่งภาษาอังกฤษค่ะเขาบอกเลย เขาเขาบอกภาษาอังกฤษได้อะ ติ๊กก็บอกภาษาอังกฤษผสมภาษาเยอรมันค่ะภาษาดอย เขาก็สัมภาษณ์ดอยเนี่ยเขาก็จะถามติ๊กว่าให้แนะนำเจ้าของพรีเซนต์เจ้าของออกมา อือฮึ
โอเคนะเสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าหนูเล่นกับพ่อนะโอเคไหม
อือฮึ
โอเคไหม
เขาก็บอกว่าเฮาชื่ออีหยังอายุจักปี ก็นี่เฮ็ดอีหยังอยู่ ค่ะเว้าได้จักภาษานั่นก็ว่าไป อือฮึ เขาก็สิขอเบิ่งอันโปรไฟล์เฮานั่นล่ะค่ะเอาให้เขาเบิ่ง เขาก็สิถามรายละเอียดในนั้นว่าอ่าคุณเฮ็ดงานบริษัทนี้เป็นหยังคือออกจังซี่ล่ะ นี่เป็น Minijob นะคือไปสมัคร อือฮึ แล้วงาน full time มันสิส่ำใด นั่นล่ะค่ะเดี๋ยวเอามาแบ่งปันเนาะว่ามื้อที่ไปถึงสัมภาษณ์มา มันก็ มันก็บ่แตกต่างจากไทยปานใดดอกคำสัมภาษณ์อะค่ะ แต่ว่ามันสิต่างตรงที่ว่าเฮาน่ะ สมัครออนไลน์ไปก่อนแล้วก็ เขาจั่งสิเอิ้นจั่งซี้นะคะไปพ้อ ขนาดเลือกงานที่บ่ค่อยได้ใช้ภาษาแล้วเด้ งานจัดเรียงสินค้าในห้าง เขาก็บอกว่ามันต้องใช้ สำคัญเหมือนกัน นะคะ อืม เพราะคุณต้องบอกลูกค้าได้ว่าสินค้าอยู่หม้องใดอิหยังจั่งใด นั่นล่ะค่ะเขาก็ ก็ดีอยู่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ อันนี้เอาออกมาแชร์ค่ะว่าติ๊กไปสมัคร Minijob เขาก็บอกว่าเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งสองมื้อจั่งซี้ มื้อละ สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเขาว่า มันเป็นระบบบริษัทเนาะบริษัทใหญ่เติบอยู่ค่ะห้างใหญ่อ่ะ อืม ก็ถ้าเบิ่งว่าเขาสิว่าจั่งใด ต่อไป แซ่บหลาย ซื้อเลขก็บ่ถูก นี่ค่ะ อืม แซ่บแซ่บคุณ อืม สดน้ำค่ะ กินผู้เดียว สามีกินผัดผัก ลูกกินไข่ดาวค่ะ อีแม่กินอาหารขาดปลาแดกบ่ได้ อืม เบิดมื้อบ่ได้กินข้าวคาบแรก ส่วนการกรอกใบสมัครงานในออนไลน์ เฮ็ดประวัติการทำงานคือแฟนติ๊กเป็นคนเฮ็ดให้นะคะติ๊กบ่ได้เฮ็ดเองเพราะว่าเขาสิเขาสิฮู้กว่าเฮาจังซี้นะ แต่ว่าติ๊กก็ให้ข้อมูลไปแล้วก็พิมพ์ให้เฮ็ดให้เอารูปลง ติ๊กก็สิมีอ่ารูปประวัติในเว็บไซต์หางานคนที่เขาต้องการที่เฮาไปเฮ็ดงานบริษัทใดเขาก็สิ search หาได้นำจังซี้นะคะ แต่ว่าก็อยากไปเรียนต่ออยู่อยากไปเรียน ดูแลเด็กน้อยก่อนเข้าโรงเรียนนะคะเตรียมอนุบาล ก็บ่ทันแน่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เขา อืม ทำไมฉันก็ไม่เสียง
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะถ้ามีข้อมูลอิหยังดีๆกะเท่าที่ติ๊กฮู้ติ๊กก็สิมา บอกให้ฟังนะคะจากประสบการณ์ตัวเขาเองเนาะ เอาเป็นว่าแซ่บแบบมัมวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามเนาะถึงสิหน่อยนี่แต่ก็สำคัญขอบคุณหลายๆที่สนับสนุน ช่องน้องใหม่นะคะ อาจจะมือใหม่ในการเฮ็ดวิดีโอกะ ติชมมาได้สิพัฒนาเจ้าของโอเคนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย